The Big Boom Story นะครับ กับเช้าวันเสาร์ที่ 17 เมษายนนะฮะ วันนี้อากาศดีมากนะครับ พอดีได้มีโอกาสพาน้องกั้วนะครับ Versys650 คันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามหลังผมมาเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปกันที่ ชัยพรนะฮะ ไปนั่งที่ร้านเดอะสับปะรดกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตแวะกิน แวะเติมน้ำมันดีกว่ากันก่อนนะฮะ เพราะว่า รู้สึกว่าน้ำมันจะหมดละ โอเคฮะ พอดีผมพาน้องกั้วมา กดตังก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะเดินทาง โอเค อันนี้ Versys ของผมนะฮะ ตอนนี้ Versys ของน้อง ปี๊บใหญ่มาก นี่ปี๊บตัวนี้น่าจะ42 ลิตรนะฮะ BM Motor นะครับ ก็ ปี๊บข้างน่าจะ40นะ 40 หรือ 38 น่าจะ 40 นะ ตัวนี้ 40 42 นะครับ ของ TTK นะฮะ ของผมก็ TTK นะ ทั้ง 3 ตัวเลย แต่ผมนี่ 38 นะครับ บน 40 นะ เดี๋ยววันนี้เรามีที่ไปที่ ชัยพรนะฮะ มีที่ไปที่ชัยพรกันไปนั่งกินกาแฟกันนิดหนึ่งนะครับ เบื้องต้นก็ชมรถไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ของน้องก็ติดปาก เขาเรียกว่าอะไรปากเจียวมาด้วยนะสองผมไม่ได้ติดนะ ของผมไม่ได้ติด ก็จะประมาณนี้นะฮะ มีติดสปอตไลท์นะครับ เป็นสีเหลืองนะฮะ ของผมเป็นติดของโมโต้นะครับ เป็นไฟกระพริบได้เป็น3 step อะมีไฟเต็ม100 50% แล้วก็ไฟกระพริบแบบนี้นะฮะ ส่วนมากผมจะเปิดถ้าเป็นตอนเช้ากลางวันนะจะเป็นเปิดเป็นไฟกระพริบนะฮะ จะได้แบบว่ารถเราวิ่งเร็วนะครับ แล้วรถใหญ่ด้วย การแฮนด์ของ ATV Tech นะครับ แล้วก็เป็นชิล สีสโมกนะฮะ ส่วนผม เป็นชิลปกตินี่ฮะ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่าไม่สูงมากก็ ชิลตัวนี้ก็เปิดลมได้หมดนะครับ โอเค เรียบร้อย
ได้ครับ ไม่มีตังค์ไปไหนไม่ได้นะ
<laughs> ผมก็ติดอีกกี่กิโลแล้วเนี่ย
เออ35,000พี่
โอ้โห
ไม่อะพี่ มากับเพื่อนนะโอ้ปวดดากเลยพี่
ยังไม่ถึงหมื่นนะเนี่ย
แล้วพี่ ต่อไปพี่
ต้องไปแล้วเนาะ
จะไป ทับเบิกไปพี่
ทับเบิกไปดิไป ขอเวลาก่อน
เขาบอกกำลังสวยพี่ตอนนี้
เดี๋ยวไปโอเค โอเคฮะ เห็นน้องอยู่ข้างหลังไหมฮะ เดี๋ยวเราเดิน ไปทริปนี้ไป2คันนะครับ เป็น Versys ปีเดียวกันด้วยนะฮะ ก็ เป็นทริปสั้นๆนะครับ ไปกินกาแฟไปลองรถกันเนื่องจากไม่ค่อยได้ ขับไปไหน เหมือนอย่างที่น้องเขาบอกฮะ น้องเขา 30,000 โลแล้ว ผมเพิ่ง 10,000 กว่าโลนะครับ <laughs> โอเค บรรยากาศสองข้างทางก็จะประมาณนี้นะฮะ โซนนี้ก็เป็นโซนป่ายางนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นป่าสวนยางเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวช่วงนี้ น่าจะเป็นหาดคำสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็วัดภูทอก แต่ว่าวัดภูทอกช่วงนี้ไม่ได้ปล่อยให้นักท่องเที่ยวขึ้นนะฮะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ เดี๋ยวปล่อยบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ วันนี้จุดหมายปลายทางของเราคือร้านเดอะสับปะรดนะฮะที่อำเภอ ชัยพร ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปทางบ้านต้องนะครับสิริพัฒน์อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปทางน้ำตกนะครับเอ้ยเลี้ยวขวาดิเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปทางน้ำตกนะฮะ เรามาถึงช่วงถนนที่เป็นถนนฝุ่นนะฮะ เขาทำถนนกันช่วงนี้นะครับ ก็จะมีฝุ่นประมาณนี้ อันนี้จริงถ้าเขาทำเสร็จเนี่ยถนนเนี่ยจะแบบน่าขับมากเลยนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ มีประมาณ2 กิโลอะฮะ นะฮะที่เป็นทางฝุ่นเนาะแล้วก็เสร็จก็เป็นทางปกติแล้ว ครับไปกันยาวๆเลยทุกคน โอเคครับเพื่อนๆฮะ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่เขาทำใหม่นะครับ ก็ เส้นนี้ผมว่าสวยนะฮะ เหมือนอยู่ภาคเหนือเลยนะครับ บรรยากาศเป็นประมาณนี้นะฮะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตแซงรถคันนี้ดีกว่านะครับ จะได้ดูบรรยากาศสวยๆ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เส้นนี้เขาทำใหม่นะ บรรยากาศสวยมาก ขับรถดี นะฮะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้นะ ถ้าเขาทำเสร็จนะครับ ตรงที่เราผ่านมานะฮะ มันก็จะเป็นแบบว่า ถนนที่สวยทั้งเส้นเลยนะ ข้างทางฝั่งนี้ก็จะเป็นเขานะครับ น่าจะเป็นภูวัวนะครับ เป็นภูเดียวกันนะฮะกับ หินสามวาฬนะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือเรานะครับ ป้ายก็จะบอกไปที่บุ่งค้านครพนมนะครับ ไปบึงกาฬได้เส้นนี้นะ จุดหมายปลายทางของเราก็จะถึงแล้วนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวพาน้องมาเติมน้ำมันก่อนนะฮะ ซึ่งผมเติมไปแล้วนะ ของ PT <laughs> โฆษณานิดนึง แต่ในของ คาเทคผมว่าดีนะ น้ำมันเขาวิ่งได้ไกลนะครับ ในเติมปริมาณราคาเท่าเดิม ราคาเท่ากันนะฮะ100 บาท แต่วิ่งได้ไกลมาก ใกล้ถึงแล้วแหละฮะใกล้ถึงละ
การไปไกลไหมพี่
นิดเดียว
ไม่บึงกาฬนะ
ฮะ
ไม่บึงกาฬนะ
<laughs> บึงกาฬก็นิดเดียวนะ ถึงฮะจุดหมายปลายทางของทริปนี้ <laughs> คิดว่าจะเป็นจุดหมายปลายทาง ไม่รู้เดี๋ยวน้องจะพาไปบึงกาฬหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ใช่ครับ โอเคเดอะสับปะรดเลยฮะ เดี๋ยวเข้าไปกินกาแฟกันข้างในนะครับ